สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้บ้านใครฝนตกและฟ้าร้องบ้างจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะ แต่นี่สิ เห็นไหม เห็นเจ้านกไหม นกชนิดนี้เขามีชื่อว่า นกเขาชวาค่ะทุกคน มันเป็นนกที่แปลก มันไม่มีรังอ่ะ มันนอนอยู่ตามกิ่งไม้อ่ะ แล้วเวลาฝนตก มันก็เลยต้องมาแอบอยู่ใต้หลังคาบ้านคนไง นกเขาชวา หรือว่าซีบราโดฟเนี่ย มันเป็นนกที่เพิ่งมาอยู่ใหม่นะ มาอยู่มันเป็นครอบครัวเลย ทุกคนดูสิ หลายตัวเลยนะ เกือบสิบตัว กิ่งของต้นไม้ต้นเนี้ย เป็นกิ่งไม้ประจำครอบครัวมันค่ะ เป็นที่หลับที่นอนประจำของมันเลยนะ ทุกวันอะตอนเย็นมันจะกลับมา แล้วมานอนอยู่ตรงเนี้ย โดยที่มันไม่ตกนะ เขาบอกว่ามันมีกลไกพิเศษอะที่มันสามารถเกาะอยู่บนต้นไม้โดยที่ไม่ต้องเกร็งกล้ามเนื้อ และมันสามารถที่จะหลับได้แบบสบายๆไม่ต้องกลัวตกด้วยจ้ะ พวกนางจะมีลวดลายขวางสีดำสลับขาว บริเวณคอแล้วก็หน้าอกคล้ายกับลายทางของม้าลายไง ขนตามลำตัวส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลอมเทา มีลายเกล็ดสีเข้มที่ปีกและหลัง พวกนางเป็นนกที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนักนะจ๊ะ พวกนางเป็นนกที่ค่อนข้างเชื่อง สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี จึงมักเห็นตามสวนสาธารณะ ทุ่งนา แล้วก็ป่าโปร่ง นกเขาชวาเป็นนกที่ได้รับความนิยม สูงในการเลี้ยง
Come on.
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ ของประเทศไทยรวมถึงประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
There we go. There he is. Hey, buddy.
อย่างมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซีย ส่วนใหญ่จะเลี้ยงเป็นงานอดิเรกค่ะ จุดเด่นที่สุดของนกเขาชวา ผู้เลี้ยงหลายคนให้ความสำคัญกับเสียงขันที่ไพเราะเป็นพิเศษ โดยเฉพาะการแบ่งประเภทเสียงขัน เช่น เสียงเล็ก เสียงกลาง แล้วก็เสียงใหญ่ จนถึงขั้นจัดให้มีการประกวดแข่งขันกันเลยทีเดียว และนกตัวไหนที่ชนะการประกวดก็จะมีราคาสูงมาก ตามความเชื่อดั้งเดิมนกเขาชวา ถือเป็นนกมงคลที่เชื่อกันว่าจะนำพาโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้เลี้ยง ลักษณะที่ดีตามตำราเช่น สีขนที่สวยงาม หรือเสียงที่ไพเราะจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าของ พวกนางไม่ได้เป็นสัตว์สงวนหรือว่าสัตว์ป่าคุ้มครองจ้ะ สามจังหวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับนกเขาชวามากๆ จังหวัดยะลาเป็นศูนย์กลางแข่งขันนกเขาชวา จังหวัดสงขลาเป็นแหล่งผลิตกรงนกเขาชวา ฝีมือดีมาก จังหวัดปัตตานีก็จัดแข่งขันนกเขาชวาอย่างต่อเนื่องเพื่อการท่องเที่ยวจ้ะ